ดูไม่ได้ไม่ได้ก็บ่
นี่ละช่องผมอ่ะ ตาม
ไปช่วงที่กับไปสอง
พอแล้ว ไม่เสียดอกแต่ว่าก็สิมีโฆษณา
ขนาด บ่เดียวเลยมีเข้า
เอาอยู่ ว่าสิเลยไปพุ่นก้อนนี้บางหัน เพราะว่าอยู่นี่มันแล่นห่างเดี๋ยวไปซ่อมเมืองทางพุ่น
พูดแล้วบัดนี้
เดี๋ยวว่าสิขึ้นมาแล้ว
นี่มาสองช่วง
ครับ10 ล้ออยู่แต่ว่า แล่นแน่บ่แล่นแน่ดอก เครื่องน้อยครับผม เครื่องเล็กๆประมาณ80กว่าแรงม้าครับ ฮะ โอ้ ปัญหาก็คือว่ามันฮ้อนนี่แล้วเนาะรถออมป้อมบางทีเนาะ
รถนอก รถนอกนี่ไม่หนาว
ครับขาย70นะครับ PC 128 US ครับสเปคนอกนะครับ ใบแท็กก็ เท่าที่เห็นนะครับประมาณ50ครับ อันนี้ล็อก175นะครับน่าจะประมาณนั้น โอ้ยโชว์อีกแล้ว อุ้ยสารคาม ดัมซิ่ง มาเจิมเรียบร้อยเพราะว่ารถอยู่สารคามนะครับ เอ้า กระจังหน้านี่195แต่ว่าข้างประตู175ก็น่าจะ175แล้ว เพราะว่าสติกเกอร์นี่นายเป็นสติกเกอร์10 ล้อพวกนี้ ก็ล็อกใส่ดินนะครับ กันชนก็ไม่เหลือเหมือนเดิม เอามาดูฮีโน่ครับฮีโน่ KM นะครับ ตัวนี้แชสซีเล็กนะครับเพราะว่า เป็นรถรุ่นเก่าของฮีโน่นะถ้าอีซูรุ่นเก่านี่จะแชสซีจะใหญ่นะครับ นิยมเอาแชสซีนี่ไปต่อดำครับคันนี้ก็ขายนะครับ32 33นะครับ เครื่องอีซูครับผม145แรงนะครับ ก็ช่วงล่างก็เป็นล็อกกี้นะครับ เกียร์ล็อกเพลาล็อกนะครับ มีแอร์นะครับ สภาพก็คือวิ่งได้นะครับ นี่ครับ ฮีโน่ KM ครับผม ทะเบียนพร้อมเรียบร้อย นะครับ เอาไปนี่วิ่งได้เลยครับราคา มาต่อรองกันได้ครับเปิดประมาณ32 33นะครับ นี่ ขอบคุณครับ